อาถรรพ์กระดานชื่องานศพ ทุกคนเคยเห็นกระดานหน้าศาลาสวดศพไหมคะ ที่มีชื่อคนตาย วันตาย วันเผา เขาว่ากันว่าถ้าใครยังไม่ตายก็ห้ามเขียนชื่อตัวเองลงไป ไม่อย่างนั้นจะได้ตายจริงแน่นอนค่ะ เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงค่ะ เพราะว่าดันมีกลุ่มเพื่อนกลุ่มหนึ่งอ่ะเขาไปงานศพพ่อของเพื่อนด้วยกัน นิตาขอไม่พูดชื่อวัดแล้วกันนะคะ และพอเสร็จงานเนี่ยเขาก็นั่งอยู่คุยกันต่อ แล้วก็มีคนหนึ่งที่ชื่อเอกเขาก็พูดขึ้นมาขำๆว่างานเนี้ยเลี้ยงแค่ เอแคลร์ เองเหรอ ถ้าเป็นงานเขานะจะเลี้ยง เอส แอนด์ พี เลยล่ะ เพื่อนๆก็ขำกันค่ะ แล้วก็นึกพิเรนกันไป มีคนหนึ่งก็เลยไปหาชอล์กมา เขียนชื่อนายเอกเนี่ยลงไปบนกระดานค่ะ แต่ว่าแทนที่นายเอกจะโกรธ เขากลับตะโกนบอกว่า เฮ้ย เขียนนามสกุลผิด แล้วนายเอกก็เลยเดินไปลบแล้วก็เขียนใหม่ค่ะ แถมเขียนวันตายไปด้วยนะคะ ว่าเป็นวันที่ สิบสี่ สิงหา ส่วนวันเผาเป็นวันที่ ยี่สิบ สิงหา จะได้สมจริงค่ะ ทุกคนก็ไม่ได้คิดอะไรค่ะ คิดว่าสนุกสนานกันตามประสา ผ่านไปไม่นาน เพื่อนก็สังเกตเห็นได้ว่านายเอกเนี่ยดูเหนื่อยๆ แล้วก็ไม่ร่าเริงเหมือนแต่ก่อน ซึ่งมันไม่ใช่ลักษณะนิสัยของนายเอกเลยค่ะ แล้วอยู่ๆ แฟนนายเอกก็โทรมาหาเพื่อน แล้วก็บอกว่าเอกได้ล้มลงที่หน้าห้อง พาส่งโรงพยาบาลแล้ว แต่ช่วยไว้ไม่ทันค่ะ หมอบอกว่าปอดของเอกนั้นฟีบหายไปหนึ่งข้าง ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยนายเอกเป็นคนไม่ดื่มและก็ไม่สูบบุหรี่เลยด้วยซ้ำ แล้วที่น่าขนลุกก็คือ วันที่นายเอกเสีย ก็คือวันที่ สิบสาม สิงหาค่ะ โอ้ยขนลุก เรื่องยังไม่จบนะคะ เพราะว่าทุกคนพยายามจองวัดเพื่อทำงานศพให้นายเอกค่ะ แต่ไม่มีวัดไหนว่างเลย จนญาติของนายเอกโทรมาบอกว่าได้วัดแล้ว วัดเนี้ยต้องใช้เส้นสายกว่าจะได้มา ที่น่าตกใจสุดๆเลยก็คือ วัดที่ได้อะมันก็คือวัดเดียวกับที่พ่อเพื่อนเสีย ที่พวกเขาอะไปร่วมงานกันแล้วที่นายเอกเขียนกระดานไว้ค่ะ แถมศาลาที่ได้ก็เป็นศาลาเดียวกันอีกด้วยค่ะ ทำให้ทุกคนเริ่มคิดแล้วว่านี่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วล่ะ พอขนศพนายเอกมาถึงที่ศาลา เจ้าหน้าที่เขาก็ได้เขียนกระดานให้ค่ะ ซึ่งวันที่เผาก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบ สิงหาที่นายเอกเป็นคนเขียนเอาไว้เองเลยด้วยนะคะ คราวนี้เพื่อนๆก็เริ่มไม่สบายใจหนักมากค่ะ เลยไปหาหมอดูแล้วก็ถามเรื่องนายเอก หมอดูบอกว่าจริงๆแล้วนายเอกยังไม่ถึงที่ตายค่ะ แต่ว่าดันมาเขียนให้ตัวเองตาย ก็เลยยังไม่ได้ไปไหน ต้องอยู่ชดใช้กรรมแบบนี้ให้หมดไปก่อน หรือว่าถ้าเพื่อนๆอยากให้เอกได้ไปดีเร็วๆ ก็ต้องใช้กุศลที่แรง นั่นก็คือการบวชค่ะ เพื่อนๆก็เลยรวมตัวกันลาพักร้อนแล้วก็บวชให้นายเอกครบทุกคนเลยค่ะ